ก็ยา่างคำเนองสบายดีพี่น้องยามคำคำพี่น้องจ้าอ่ามีโอกาสพี่น้องได้มาห่วมกับเบ่ามิงเนาะแบบคลิปแรกเนาะที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยก็แลบก็แลบก็แลบแต่เอาเนาะกัมีแผนอยู่สีความงานกันอยู่กับเบ่าวมิงนี่พี่น้องอ่ะแต่บุหัว่าสีตอนใดเนาะมีแต่วางแผนไว้มีแต่วางแผนไว้ก่อนแต่บุหัว่าสิสิได้หรือบ่ฮะ เสียนไดลยบอมีแ <c oughs> นวสิถามาว,ว่าเลยพี่น้องว่าเลยนะเอาถามมามีคนเชียร์ไลน์คอมเมนต์ไลน์เนาะวะ่าเชียร์คู่จิ้นคู่นี่เนาะขอให้เป็นคู่จริงรู้สึกงจิง,ง,งไหนจะอยากได้คู่จริงอ๋อ อยากเป็นครูจริงบ่ครูชีวิตอยูบอ่บ่ก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ตอบแน่อน,นอนบ่ได้นะแน่นต้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆก่อนฟังกระทาเบิ่งกันต่อไปพี่น้องบ่แน่นะนะโคตรนะนะเท่าก็ยังตอบท่านได้พี่นอ้องจ้ะแน่นแน่นเนี่ยนี้แหละอันทีไก่ที่ว่าจะาท้าบอกวิ่งกันเลยพี่น้องให้พี่น้องเราเบิ่งได้ยินนําเนาะเพราะว่ามีคอมเมนต์มาให้ให้ถ่ายด้วยด้วยเด้อโค่นี่นะน่ารักครูจิ้นที่น่ารักจ้ะ ก็ขอบใจทาผู้ชมขอบคุณทางผู้ชมหลายหลายให้เป็นของที่จะแก่งของที่แกล้งมันค่ำเลยนะตอนนี้เขาก็อยู่สถานที่อยู่เมื่อบ้านของพี่น้องเมันซองคอนอยู่อยู่บ้านตรงที่เมืองอยู่หน้าของบบโนหรือว่าหฮามังกุ้ยแหละที่หลายคนหูจักเนาะแล้วกันกินปลาพี่น้องกินปลาอาได้หนี่ กินปลาอะไรกับมี่ยังอีกเพิ่มเติมไงมีปลาแล้วก็ต้มไก่ต้มไก่เหรอต้มไก่นะผมเป็นต้มไก่เด้อต้มไก่ปี่อีกคนเออบ่าวมิงเจาะอายุจักมีล่ะอายุส่าปีพี่น้องส่าปีมีเาะทางกับไก่อยู่ทางกับปีเก่าปีป้าดี่น้องเลยทางกับไก่เก่าปีก่อนเป็นยังเขา อัญโยเป็นเพียงตัวเลกเนาะเอาเป็นหมู่เพียงการแบบปรึกษากันได้แล้วแชร์ข้อชกการหากันได,ดย้ยังมีอ่ะวางแผนไว้นะครัพี่น้องว่าเสี้ยนยังให้เรา,กา,าไก่บให้ฟังพี่น้องอยากให้ไก่กับบอวมิงเนะาะแต่งเพลงดังกันบอพี่น้องเรื่องของเพลงดังกันบอคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อเรียกว่าอยากให้ไก่ฟิชลิงกับบอวมิงบอเลี้ยวที่ไห้เอ่อบอวมิงมาขี่บ่อเนาะอ่อ เป็นอะไรให้เป็นอาจารย์ให้เนาะพี่น้องก็อยง่ายคือแบบโปรดิเซอร์โปรดิเซอร์อันนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามพวกเราในเด้อพี่น้องเด้องบอลมิงคีย์บอร์ดเนาะพี่น้อง FC บอลไก่หรือว่า FC บอลมิงเนาะก็ฝากติดตามพวกเราในแต่ก่อนนาะพี่น้องเบื้องบอลไก่ได้พี่น้องตั้งแตนท่านได้เฮ็ดช่องกับเบื้องเพื่อนตลอดได้แม่นน่่แมเฮ็ดในช่องบอลไก่ขใจหลายเขาใจหลายๆ FC เพื่อนพี่น้องเขาใจหลายก็ดีใจพี่น้องในไทยก็เพื่อนนะนะรับ ถ่ายเพ้นเบนถ่ายอยู่แต่บ้านพี่น้องครับกับบกบกท่านใน่ายนะตอนน่ะยังตั้นหูจักเพิ่นเลยกาได้นหูจักกันครับตอนมาพ่อกับเจียมมาล้านี่แหละพี่น้องฉันได้พ่อกันได้ถ่ายทิ้งกันกัเฮากันนั่นแหละจังั้พ่อกันก็ถือว่าบุญเฮามีบุญห่วมกันนั่นแหละจังั้ว่าเห็นเห็นกันอะไรกับวาหูจักกันโดยฐานะโคตพี่น้องทืออาจซิมีเพลงให้พี่น้องฟังก็ได้เด้ ปล่อย <laughs> ซิงเกิลแรกซิงเกิลแรกเหรอัลบั้มแรกเห <laughs> รอต้องมีทีมงานนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหาหาทีมงานให้ให้ครบก่อนพี่น้อง <c oughs> อย่ามือกล้องแล้วก็เอ่อโปรดิเซอร์เรียกว่านั่งเอก <c oughs> <c oughs> เอ็มมีนางเอกเอ็มมี่นิมไก่จ้องไว้แล้วพี่น้องเลยแล้วคือครูจีนของกัน,กนบอมิงนี่แหละ โบไก่โบไก่โมหัวเพล่ยนสิว่างเรื่อยๆเนาะแต่โมหัวชูมงคท่านั้เนาะพี่น้องโมอะไรพี่น้องต้องกันพี่น้องเลยตอยกันตอยกันรอเหยาะกันนะเพราะว่าอยางนี้เพิ่นก็ต้องมาเบิ่งเขาคลิปเขาอยู่แล้วนี่ยสองร้อยนะพี่น้องปัญญังที่บ้านสอร้อยก็อยู่ทั้งลุ่มพี่น้องสองร้อยบอกแยกก่อนยู่ลุ่ม กิมืดๆแน่เพราะว่ามันคำน้ำหรือไม่ทำได้กินมันแจ้งกับพอมีแสงกับไฟโซลาร์เซลล์พระเจ้าจนนในมันหุงอกเองนะกีนเนาะไม่เอาันเออมันมืดเลยมันกาหน้าโปเด้เอโถองหน้านี่ยกับสบายเนาะบอกเงียงบอย่าไปท้องฝนกนนับไริบะนาะวันถ่ายยังวินี่ก็อยากถ่ายเที่ยวทุง่งนี่แหละพี่น้องคือสิธรรมชาติน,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 นะา,านะอยู่ดี บมเด็มเราห้างกะว่าวได้พี่น้องเรื่องเพียงนล้วพี่วอกก็เพิ่นกระดุนได้ปอกไก่ว่าวตั้งแต่ไปซื้อเครื่องห้างเพิ่นเอานี้ก็คิดว่าก่อนนั้นนี้ก่อนกันตอนเาตอนข่อยแบนเพื่อนนั่นเดี๋ยวมาลาตอนนี้ว่าวกันแดดตอนผู้พี่น้องวายาเทศขายังบุษบนมีโอกาสโมแน่พี่น้องอาจจะเร็วๆเนาะเร็วๆนี่ก็ได้เลย Ôi hình nhắn cánh nó ăn nè <laughs> <laughs> <Ở đây> nhìn nữa <laughs> Ô nạ nộ phía nhỏ Xì ăn băng cuồi Để lối lau bẹp phía nhỏ ยังบไมืงอนี่ว่าโนนะแทนบางวยคือบูมานะมันหนาบางกวยนะหนาบางควยวา้ <duh> ิ <cheek> <int> <spe> er saying, ี่ต้องนฟแลกเดี๋ยวพี่นองไปคลิปสั้นๆกันเดี๋ยวพี่น้องเ้อแบบมันนั่นที่ซีดา หว่วงว่งก็เป็นบอโนเนาะรัะบเปนเาลอยบอลมิงเอาแปบเอาแปบเอ่อผมมีคนจองลายเจาะหลายคนเ <c oughs> หรอเด้ผุยเด้ใครอ๋อใจแ้วมาเลนไม่รอม่บ่น,นอะไรเลยมเก่เล็กันแลเขาเงียเล็กอะไรอะไเมล็กว่ะนะเาซื้อเลขะไรสินส <c oughs> เอาร้อยวดกับร้อยวดเออคอยอื้นะฮันมาสองคนเลยของได้นี่นะบ่คอยกับบุ้เอวนเออนี่ก็ลอยนะก็ลอยเาบแต่นี่นั้นอันนั้ร้อยรอยซื้อ่น่นี่อยเยปบ่้อยัน่นั้นร้อยซื้ออันนี้ร้อยที่ห่เนีมีสองร้อย่เนออองรอยหครับซือเออร้อยทียนมันตายแล้วหรอนตัวตกแคฮาดเ เอาดีเห็นยังอาดีเกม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 ยังนะมันดึงตงดังอยู่แล้วโอ้ย่น้อยจะเป็นเนือนางางซาจะเป็นเต็มเลยป้านเนี่ยนอโอ้ยมาแบ่งง่ายไหมมาแบ่งเนี่ยจะโลอะไจัหกสิบสามว้าหกสิบเอ็ดข้าวหา้าสิสี่าหพี่เออง ล้าสิบเก้าพอดีท right yes> ั้ใครมานะเทอรี่วะดับยเบ่งมาแล้วคนเท่ เราขึ้นเลยฟงฟงหลักไส้อยอยู่งบุยผู้ชาขึนหรอเยนบัลวน่หมูด้นี่่เติมบัตรหนครับพ่อบัา้นี่แดงรมร่มร่มซาวไหนโอ้ยร่มางไหนลมบ๊เบนลมบ๊เบนเกียร์เดเกียร์เด อ่แม่ยนแม่หูามไหทำไมบั้นะบ่ว้าเแม่จะทำน้าจะได้กุ้มนาเดี๋ยวดีๆหบอกกับแม่นะ เลขนะเลขสุ่มนะบอกใครขสุ่มน่ะมาพามานนี้สิเอามาชิมได้ปุ่มจะาชิกับ่มเอ้ายังหวยหวยพัฒนาเนาะอ่ามแกนหวยถือดิยิงแล้วไปในร้อยสุ่มในร้อยไนี่สุ่มเลยยังเลยเลยนี่ได้ใช่ไหอย่นรเอ็กซุ่มเองมั้งจังมันเหตุหี้ยังข้มันเลย ส <ed> ีละหลังแล้วอย่เมันเดั่วใ้เงินกินเบะเลยโอ้โตเลยเนาะมันจังรวยเลยไม่ใช่นี้ไม่ใช่เงินอยู่นี่ถาซุกมัวคน่ผัวนี้พันธุ์เีเออเฮจะคือจะไปเอาเลไไงจุด เด็กเล็กหวยเล็กเล่าบอ่เล็กนี่บอมเด็กไทยเล็กวยระยังฮันเล็กหวยนะเคเจ้าู้ชยกินผ่ใชายดไ้ใช่ไมยังเด็เล่นใทิ่มบินกับผมมาแบบเว้นไม่เห็นยังหวยนี่บางหวยมาเลยนี่มันด้วยเนี่ยเดีไยวแล้วมั้วยมาแล้วอ่ายจะมีผู้สาวเนาะ คนหนาบางแล้วน้องคนหนาพวกับผมกับผมกับนี่บ่องนี่ผมกับนี่นี่ผมกับนะกับนางสันนี่พ่แ่่แ่นางเอกเอลาสนเ่ับานนงสันว่าน่า่จัสี่ผมใส่ก็ม่ได้อะไรก็ไม่ได้ลูก เอาละพี no ong, after, ่น้องคลิมนี่ก็จะมาพักค่อนไปยงนอระกกันใหม่ชิมาาได้น้มไ่มาเมือนซุมเล็กไกใากนซ้มเลไกอ้ยซุ้เล็กเนี่ยวันี้โอนีเล็กเนีฮกรจบไใากกระต่ายกระต่ายะ nha lấy đi